มีประเด็นตรงอื่นไหม ไม่มีดีแล้วเดี๋ยวจะถามว่าจะเชียร์ใครเอาแล้ว พอถามว่าจะเชียร์ใครปุ๊บเอาแล้วเพราะอะไรตอนนี้มันเป็นไงหนึ่งเชียร์อิหร่านใครไม่เชียร์อิหร่านเป็นไง โดน ใครไปเชียร์อิหร่านเป็นไงโดนใครอยู่เฉยๆไม่เชียร์เป็นไงโดนพวกเราเนี่ยไม่ได้ล่อกันสักทีแต่ว่าเอากันฟุ้งเลยทีเดียว ไอ้ที่เขายิงขีปนาวุธนะประเทศอะไรกับประเทศอะไรอิสราเอลอิหร่านแต่ว่าโอ้โหไตแลนเดียนี่กระจุยเลยโอ้โหไปดูดินายกดันเล่นกันโอ้โหใส่กันใจจังเลยพวกเรานี่ทะเลาะกันทุกเรื่องเชียร์ พอเอาก็จริงการเชียร์ก็คือการเป็นชีอะห์นั่นแหละเพราะคำว่าชีอะห์เป็นรากศัพท์คำว่าเชียร์มาจากคำว่าตะชัยยะห์แปลว่าอะไรตะชัยยะห์เชียร์ไงเชียร์ใครอ่ะก็เชียร์ไซนาอาลีไงเชียร์ใครเชียร์ไซนาอุสมานไงก็มีมาตั้งแต่สมัยนู้นแล้วคำว่าเชียร์เนี่ยตะชัยยะห์ในภาษาอาหรับชีอะห์จึงแปลว่ากองเชียร์เนี่ยพอเราไปพูดนะหนึ่งกันใดเนี่ยเรียบร้อยเลยถ้าใครพูดตอนนี้นะ ใครพูดตอนนี้ไปพูดอย่างหนึ่งอย่างใดนี่โดนทันทีเลยเพราะมันมีล่อกันทุกฝ่ายเลย เพราะฉะนั้นถ้าฉันจะพูดนี่ก็ได้ไม่มีปัญหาเพราะฉันโดนตลอดเพราะโดนทุกข้อหาแล้วโดนชีอะห์นี่ถูกข่มเป็นชีอะห์มีไหมมีแล้วไอ้นี่มันเป็นชีอะห์แอบแฝงเวลาฉันไม่ไปหุกกลมทั้งหมดนะเพราะเพราะอิหร่านเนี่ยไปหุกกลมหมดไม่ได้นะพี่น้องนะ มีมุสลิมซุนนีมัซฮับชาฟีอีเยอะเลยทีเดียว เพราะเดิมอิหร่านเนี่ยมันคือดินแดนของมัซฮับชาฟีอี เมืองชีราซ ที่ว่าระเบิดมีไปลงไปลงเหมือนกันน่ะ เมืองชีราซอิหม่ามอัชชีรอซีเจ้าของหนังสืออัลมุฮัดซับ อิหม่ามอบูนุอัยมอัลอัสฟาฮานีเมืองอิสฟาฮานอยู่ไหนจ๊ะ อ่าเนี่ย มุสลิมเราที่เป็นอะไรเป็นซุนนีแล้วก็มัซฮับชาฟีเนี่ยอยู่อิหร่านเยอะแยะนะพี่น้องนะเพราะนั้นอย่าไปเหมารวมทั้งประเทศ นะแล้วพวกเราเนี่ยไม่เคยได้นึกหรอกโอ้ยดีใจว่ามันไปลงเทลอาวีฟมันไปลงเมืองไฮฟามันไปลงลงอิสราเอล เฮ้ย ประเทศมันไม่ได้กว้างเลยนะขนาดจังหวัดกาญจนบุรีอิสราเอลเนี่ยขนาดกาญจนบุรี ถามว่ามันไปลงไกลๆนบลิสมีไหมมีแล้วนบลิสนะใครอยู่คานยูนุสใครอยู่ เยรูซาเล็มน่ะ ก็ปาเลสไตน์น่ะสิ มันจะเชียร์มันหายไปเลยหายไปเลยก็ปาเลสไตน์ก็หายด้วยมัสยิดอัลซอก็หายด้วยดิ อย่ามันจนกระทั่งไม่ได้ดูอิรักไคอิรมนะ โอ้ยอิสราเอลนี่ต้องลบให้มันหายไปทั้งหมดเลยหายไปทั้งหมดกาซาก็ไปด้วยดิแกให้ลงไปจุดๆไปเถอะ นะดูดูไปกันแล้วกันเอาอย่างนั้น วัลลอฮุอาลัมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุม